ต่อกันที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สั่งตรวจสอบเหตุการณ์ที่ตำรวจลาดพร้าวเนี่ยขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ขึ้นสะพานต้องห้ามไปจนประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะครับท่านพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจสอบข้อเท็จจริงซิกรณีที่ร้อยตำรวจโทชัยยันทองคำชุมอายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นรองสารวัตรปราบปรามสน.ลาดพร้าวขับจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ขึ้นสะพานภูมิพลหนึ่งจนประสบอุบัติเหตุล้มแล้วก็ทำให้แฟนสาวเนี่ยนะครับโดนรถ บรรทุกหกล้อที่ตามมาทับเสียชีวิตว่ามีความผิดทางวินัยหรือว่าผิดกฎหมายจราจรหรือเปล่าเนื่องจากสะพานแห่งนี้ มีคำสั่งนะครับห้ามรถจักรยานยนต์และก็รถสามล้อขับขึ้นเพื่อลดอุบัติเหตุส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า หลังเกิดเหตุมีการเคลื่อนย้ายรถออกจากพื้นที่เพื่อทำลายหลักฐาน พลตำรวจเอกเดชณรงค์ท่านบอกว่าขณะมีการเคลื่อนย้ายพนักงานสอบสวนไปตรวจสอบแล้วนะครับยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้านอกจากนี้ยังบอกเพิ่มเติมกรณีที่มีกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ไปยื่นหนังสือฟ้องศาลปกครองให้เพิกถอนคำสั่งข้อบังคับนะครับห้ามใช้สะพานและอุโมงค์ข้ามแยก สี่สิบห้า แห่งเนี่ยบอกว่าเป็นสิทธิที่สามารถทำได้และเรื่องนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลซึ่งตำรวจก็จะบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้สังคมดีขึ้นไม่ได้เจตนาจะไปกลั่นแกล้งมอเตอร์ไซค์ครับส่วนจะพิจารณายกเลิกสะพานหรือว่าทางลอดอุโมงค์หรือไม่ก็จะต้องประเมินอีกครั้งหลังจากครบ เก้าสิบ วันส่วนแนวทางการผ่อนผันต้องให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลพิจารณาได้ให้หลักการและก็แนวคิดไปแล้วและบอกว่าที่ผ่านมาวิศวกรรมจราจรยืนยันว่าการขับขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นบนสะพานและลอดอุโมงค์นั้นเป็นอันตราย